Podcast รีวิวหนังสือ บทเรียน คุณค่า ความสุข และการลงทุน ของ วี ไอ หมายเลขหนึ่ง ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร บทที่ เก้า การเป็น วี ไอ ที่สมบูรณ์ เริ่มต้นจากการอ่านหนังสือ การเป็น วี ไอ ที่สมบูรณ์ของผมมาจากการอ่านหนังสือ การเป็น วี ไอ ที่สมบูรณ์สำหรับผมคือคนที่รอบรู้ในศาสตร์และรอบด้านอย่างถูกต้อง ดร.นิเวศน์ได้กล่าวไว้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของคน ซึ่งสะท้อนผ่านเศรษฐกิจ การเมือง และการลงทุน การจะพัฒนาให้เป็นคนรอบรู้ได้ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการอ่านหนังสือ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอ่านอะไรก็ได้ คุณต้องเลือกหนังสือที่อ่านด้วย เพราะโลกนี้มีหนังสือมากมาย เกินกว่าที่คุณจะอ่านไหวค่ะ คุณก็จะต้องอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุน เรื่องของ Mindset หรือเรื่องที่พัฒนาตัวเราเองให้เราเก่งขึ้นดีขึ้น หนังสือมีทั้งคุณและโทษ มักจะเกิดประโยชน์กับคุณมากหากเล่มนั้นเขียนจากข้อเท็จจริง ในแนวคิดหรือมุมมองที่เปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ขึ้น ในขณะเดียวกันก็มีหนังสือที่ข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือเขียนขึ้นจากความคิดที่ลำเอียง หากคุณอ่านหนังสือแล้วเชื่อ อนาคตของคุณและโลกใบนี้มืดมนไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ดร.นิเวศน์ได้กล่าวว่าการเป็น วี ไอ ที่สมบูรณ์สำหรับผมก็คือคนที่รู้รอบรู้ในศาสตร์และรอบด้านอย่างถูกต้อง หนังสือที่ดีจะต้องสะท้อนความเป็นมนุษย์มากกว่าชี้ถูกชี้ผิดค่ะ ดร.เองนะคะ ได้อ่านหนังสือมาหลากหลายศาสตร์ ถึงวันนี้เมื่อคิดย้อนกลับไปมีหนังสือหลายเล่มที่ช่วยให้ดร.เองตาสว่าง คือรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ หรือรู้ในสิ่งที่เข้าใจผิดมานาน หนังสือส่วนใหญ่เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ หรืออิงประวัติศาสตร์ เขียนโดยเซียน ซึ่งศึกษามาเป็นอย่างดี คุณรู้ใช่ไหมว่าประวัติศาสตร์มักเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ ดังนั้นหน้าที่นักเขียนจึงไม่ใช่การเล่าเหตุการณ์ตามหลักฐาน แต่คือการวิเคราะห์ความเป็นมนุษย์ที่สะท้อนออกมาเพื่อให้ผู้อ่านมองเห็นเหตุผลมากกว่าชี้ถูกชี้ผิด ดร.เองนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าหนังสือแห่งทศวรรษของผมคือเล่มใด หนังสือที่ผมคิดว่า วี ไอ หรือคนทั่วไปควรจะอ่านก็คือ Sapiens Above History of Humankind หรือ Sapiens ประวัติย่อของมนุษยชาติ เขียนโดย Yuval Harari นี่คือหนังสือที่เล่าเรื่องราวของมนุษย์พันธุ์เซเปียน ตั้งแต่เริ่มต้นวิวัฒนาการการก่อสร้างการเมือง สร้างเมืองสร้างความเชื่อวิถีชีวิต การเอาชนะสัตว์ทั้งปวงรวมถึงมนุษย์ด้วยกันเอง ฮารารีบอกว่าที่เซเปียนพัฒนาตนเองได้เร็วมาก เพราะมนุษย์มีจิตสำนึก รู้จักคิดและมีจินตนาการ สามารถคิดฝันและเชื่อในสิ่งที่ไม่มีตัวตน รวมถึงปฏิบัติไปตามความเชื่อนั้นได้ เช่นเรื่องของเงินที่ทุกคนเชื่อว่ามันสามารถเอาไปซื้อสินค้าและบริการได้ ทั้งๆที่มันเป็นแค่ก้อนโลหะ กระดาษแผ่นบาง หรือตัวเลขดิจิทัลในระบบเท่านั้น เงินทำให้มนุษย์ยินยอมทำงานหรือทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา ส่วนหนึ่งเพราะต้องการมีชีวิตรอด อีกส่วนหนึ่งก็ต้องการเก็บออมไว้ ดอกเตอร์บอกว่าผมเองคิดว่าเซเปียนควรเป็นหนังสือแห่งทศวรรษของโลกโดยเฉพาะทางด้านประวัติศาสตร์ คนที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะสามารถต่อยอดความคิดเพื่อโยงเรื่องอื่นๆได้ดี และไม่ถูกทำให้เกิดความลำเอียง เพราะผู้ชนะสร้างสตอรี่เทิดทูนประเทศตนเอง และลดค่าประเทศของผู้แพ้ลง หนังสือที่จะช่วยให้คุณชนะตลาดด้วยการชนะความคิดคน หนังสือแนวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับตลาดหุ้นและการลงทุนที่ดอกเตอร์คิดว่ากลายเป็นหนังสือคลาสสิกของเหล่า วี ไอ ก็คือ A Random Walk Down Wall Street โดย Burton เล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่น่าจะยังไม่ได้แปลนะคะ ถ้ามีแปลแล้วเดี๋ยวเอจะเอามาแนะนำนะคะ เป็นหนังสือที่อิงอยู่กับทฤษฎีตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ ไม่มีกลยุทธ์ใดจะสามารถเอาชนะตลาดได้อย่างยั่งยืน ยกเว้นแต่จะต้องเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น เนื้อหาไม่ได้บอกวิธีการลงทุนที่จะเอาชนะตลาด แต่เล่าเรื่องราวความเป็นมาของตลาดหุ้น เรื่องที่คนเข้าใจผิด และให้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกคนและทุกแนว อ่านแล้วจะทำให้เราเห็นพัฒนาการระยะยาวของตลาดหุ้นในโลกจนถึงปัจจุบัน เพราะการชนะตลาดต้องมาจากการชนะความคิดคน และการศึกษาความคิดที่ดีที่สุดคือการศึกษาประวัติศาสตร์ เราต้องแฮกระบบความคิดคนที่ลงทุนด้วย การเป็น วี ไอ ของดอกเตอร์เองไม่ใช่เรื่องของการลงทุนเพียงอย่างเดียว แต่มันคือทั้งชีวิต ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปมาก ส่วนหนึ่งมาจากการอ่านหนังสือ สำหรับผมแล้วหนังสือคือการแฮกระบบความคิดของมนุษย์ เราจะลงทุนได้ดีต่อเมื่อเราเข้าใจสิ่งที่ สิ่งมีชีวิตที่เรากำลังลงทุนด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือบทที่ เก้า นะคะ คือเรื่องของการที่เราจะเป็น วี ไอ ที่ดีได้ การเป็น วี ไอ ที่สมบูรณ์ได้ เริ่มต้นจากการอ่านหนังสือค่ะ การพัฒนาตัวเองที่เร็วนะคะ และการพัฒนาตัวเองที่ลงทุนน้อยที่สุด ก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ ใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือเข้าไปที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือสั่งที่ร้านหนังสือออนไลน์ของร้านหนังสือชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ด ไนอิน คิโนคินุยะนะคะ แล้วก็หนังสือที่เป็นหนังสือที่ยังไม่ได้แปล ซื้อที่คิโนคุนิยะก็ได้นะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านเป็นเล่มภาษาอังกฤษที่ดอกเตอร์แนะนำสองเล่ม ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อ่านหนังสือเป็นการพัฒนาตัวเองที่ดีมากๆค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ เอ เองนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ รีวิวหนังสือต่างๆนะคะ มาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ในช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money